ครอกฟี ครอกฟี
คุณโกโกวาครับ ตื่นได้แล้วได้เวลาไปทำงานแล้วนะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ฉันต้องตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอยังอยากนอนต่ออยู่เลยอะ
เช็คความเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานได้แล้วนะครับ ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยมาพร้อมแล้วนะ
โอเคโอเคขอบใจแล้วกันนะที่มาเตือนฉันน่ะเด็กฉันเนี่ยขอตัวเตรียมตัวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกไปนะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ คุณโกโกวาอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะครับ
ฮะอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันอย่างนั้นเหรอแล้วนี่รีบมาปลุกฉันทำไมเนี่ยคนจะหลับจะนอนเออแต่ว่านะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวแนะนำตัวแป๊บสวัสดีจ้ะทุกคนฉันมีชื่อว่าโกโกวานะจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้ชื่อโกโกวาหรอกฉันชื่อว่ายองฮีนะจ๊ะแต่ว่านะใครๆเนี่ยก็เรียกฉันว่าโกโกวาแล้วฉันก็ชอบชื่อนี้มากกว่านะยังไงก็อย่าลืมเรียกฉันว่าโกโกวาสุดสวยด้วยนะจ๊ะอุ๊ยแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยมาเปิดคอมดูดีกว่านะมีผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยคนไหนมาเล่นวันดีบ้างแก๊ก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 ไหนดูซิมีใครน่าสนใจบ้างนะว้ายตายแล้วนี่ใครเนี่ยทำไมถึงหล่อเหลาขนาดนี้เนี่ยฉันไม่เคยพบเคยเจอเลยดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะรู้สึกถูกสเปคมากๆเลยอะผมสีม่วงสีเดียวกับกิฟของฉันเลยแบบนี้เนี่ยเนื้อคู่กันชัดๆเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปทำความรู้จักเขาดีกว่า
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านมารวมตัวกันที่ห้องโถงด้วยค่ะ นี่ผู้เล่นสี่ห้าหกดูเหมือนว่านายเนี่ยกำลังแบกรับอะไรบางอย่างไว้อยู่นะ ฉันจะบอกอะไรให้ ในฝืนมันไม่ได้หรอกนะ มันคือโชคชะตาของนาย อีกอย่างเนี่ย ถ้าเราออกไปจากที่นี่เนี่ย นายให้ฉันทำพิธีปัดเป่าวิญญาณอาฆาตให้ได้นะ
เดี๋ยวมาเอาชุดของฟอนต์แมนก่อนดีกว่านะเขาคงยังไม่ได้ใส่ตอนนี้หรอกนี่ใส่เลย
นี่ยงชิกตื่นได้แล้วนะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เอ้ยอะไรเนี่ยแม่ครับทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นี่มันไม่ใช่ที่ของคนแก่นะครับแม่ ก็ฉันต้องมาใช้หนี้ให้แกยังไงล่ะยงชิก ผมว่าแม่กลับบ้านไปดีกว่านะ ถ้าท่านต้องการเล่นเกม กรุณาเซ็นเอกสารยินยอมสำหรับผู้เข้าร่วมด้วยนะคะ
อยู่ตรงนี้นี่เอง สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรหรอ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยหวัดดีแรปโยแรปโย
ฉันชื่อว่าโกโกวานะ แล้วเธอชื่ออะไรหรอ
อ๋อฉันชื่อว่าทานอสนะแรปโยโยโยเธอไม่รู้จักฉันอย่างนั้นหรอ
อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ชื่อว่าทานนอสอย่างนั้นเหรอ ว้ายตายแล้ว นี่เธอคือแรปเปอร์คนดังนี่นา ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย อุ๊ย ฉันเจอคนดัง
อ๋อใช่แล้วแหละแดงส้มเหลืองเขียวแอมลีเจนทานอส
อุ๊ยว้ายตายแล้วนี่ฉันเนี่ยหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยนะนี่ทานอสจ้าฉันโสดนะสนใจไหมค่ะมาเป็นแฟนกับฉันไหมจ้าอุ๊ยอุ๊ยอาจจะเร็วไปหน่อยนะแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะทานอส
เออโทษทีนะเธอเนี่ยไม่ใช่สเปคฉันหรอกเอ้ยเด็กจากไหนเนี่ยเสียเวลาชะมัดเลย
หน่อยแน่ทานอสบังอาจมาเมินฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเนี่ยโกโกวาคนดังเลยนะ อุตส่าห์ลดตัวมาคุยด้วย ยังจะมาเมินฉันอีกเอ้ยคอยดูเถอะ
ว้าว ตรงนี้มีสาวสวยด้วยอย่างนั้นเหรอหวัดดีจ้าโอ้เธอเนี่ยมันสวยดัง flower เลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยหมอนี่จีบฉันอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ ตอนนี้ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเตรียมตัวเริ่มเกมแรกได้เลยนะครับ
เอาล่ะมาทำงานที่เรารักดีกว่านะ ฉันว่านะถ้าเกิดว่าธานอสเนี่ยเห็นฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้ว จะต้องอึ้งทึ่งอย่างแน่นอนแล้วก็ต้องหลงรักฉันแน่เพราะว่าฉันเป็นคนดังยังไงล่ะ
นั่นมันอะไรเนี่ยฮะนี่จะให้เรามาเล่นกับเด็กอย่างนั้นเหรอเธอดูนั่นสิเฮ้ยไหนไหนเฮ้ยนั่นมันเด็กคนนั้นนี่หวะอะไรอ่ะเธอรู้จักอย่างนั้นเหรอไม่เห็นอยากรู้เลยเอ้ยช่างเหอะแต่ว่านะฉันน่ะสนใจเธอมากกว่านะเพราะว่าเธอสวยดัง flower เหมือนดอกไม้ลาเวนเดอร์เลยนะจ๊ะ อะไรของนายเนี่ยเฮอมารับอะไรเวลานี้เนี่ย
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดธานอสจีบสาวเบอร์หนึ่งเก้าหกอย่างนั้นเหรอฉันอยากไม่ได้
Yo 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 เธอน่ะสวยดัง flower beautiful เวอร์เวอร์ I like you เฮ้ยจีบสาวอยู่นั่นน่ะและตอนนี้ขอให้ผู้เล่นทุกท่านประจำที่เราจะเริ่มเล่นเกม A E I O U ผู้ที่แพ้จะต้องถูกกำจัดนะคะนี่จะให้เราเล่นเกมง่ายๆแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ A E I O U แล้วก็หยุดโอ้ยง่ายชะมัดเลยชะตาทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้แล้วฉันขอเริ่มตรงนี้เลยละกัน นี่ป้าหลบไปคะพวกผมจะเดินน่ะอย่ามาเรียกฉันว่าป้านะแล้วเธอจะได้รู้ว่าโชคชะตาของเธอจะเป็นยังไงด่ะดีช่างเหอะช่างป้าเขาไปเราเนี่ยมาเริ่มเล่นดีกว่า A E I O U A E I O U ทุกคนนิ่งไว้ อะไรของหมอนี่เนี่ยเมายาหรือเปล่านะอาการนี้ไม่ใช่อาการเมายาหรอกนะนายรู้ได้ยังไงอะฮะ
หน่อยแน่ทำไมถึงไม่มีใครขยับเลยเนี่ยฮะฉันอยากให้ผู้หญิงคนนั้นตายตายไปซะเฮ้ยทำยังไงดี เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันเนี่ยส่งผึ้งเนี่ยไปจัดการเลยหมายเลขหนึ่งเก้าหก
ขอย้ำอีกครั้งถ้าใครขยับคนนั้นจะต้องถูกกำจัดนะคะ A E I O U A E I O U นิ่งไว้ <laughs> ง่ายชะมัดเลยอะอุ๊ยแต่ว่านะอะไรเกาะบนหัวฉันน่ะเออผึ้งน่ะสงสัยมันคิดว่าเธอเป็นดอกไม้ละมั้งฮะอะไรนะผึ้งตามฉันอย่างนั้นเหรอกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดผึ้งออกไปออกไปออกไป อุ๊ยแย่แล้วทำยังไงดีอะฉันเผลอขยับนะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่ตายจริงๆอย่างนั้นเหรอทุกคนอย่าขยับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามขยับเด็ดขาดเฮ้ยทำยังไงดีอะไม่กล้าขยับแล้ว
ฮ่าฮ่าทำได้ดีมากเลย ส่งผึ้งไปจัดการนางด้านเรียบร้อยแล้วขยับจนได้ ฮิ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 
ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทุกท่านที่ผ่านรอบแรกมาได้นะคะ ต่อจากนี้จะให้ผู้เล่นแต่ละคนพักผ่อนตามอัธยาศัย เราจะเริ่มเล่นเกมใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วชุดที่ฉันจะต้องใส่มันหายไปไหนเนี่ย
ลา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 อารมณ์ดีจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันด้าคุ้นๆจังเลยอะ
นี่หน้าฉันหน้าคุณอย่างนั้นเหรอ หน้าฉันน่ะมันไปเหมือนเนื้อคู่เธอหรือเปล่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเธอเนี่ยใช่คนที่ร้องเพลงในเกม A E I O U หรือเปล่านะ
ปิงป่องใช่แล้วล่ะจ้ะฉันเองแหละนะ อุ๊ยจำฉันได้แล้วเหรอ อยากจะมาเป็นแฟนฉันแล้วหรือยังไงอะ
เอ้ยแบบนี้เนี่ยเข้าทางแล้วล่ะนะ การจะได้เงินเยอะๆเนี่ยต้องใช้แผนการนี้แหละ เดี๋ยวเราเนี่ยมาแสดงละครดีกว่า อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็อยากเป็นแฟนกับเธอนะแต่ว่าไอ้เกมบ้าๆเนี่ยมันอันตรายมากเลยอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันเนี่ยจะรอดออกไปได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่าฉันรอดออกไปได้เนี่ยเราค่อยมาเป็นแฟนกันไหมล่ะโกโกวา
อุ๊ยจริงเหรอธานอสได้สิฉันจะรอเธอนะรอเธอเนี่ยมาขอฉันเป็นแฟนนะ
อ๋อแต่ว่านะฉันอยากให้เธอเนี่ยช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมอะช่วยเอาปืนเนี่ยมาให้ฉันหน่อยดิจะเก็บเอาไว้ป้องกันตัวน่ะเผื่อมีใครมาทำร้ายฉันน่ะนะ
อุ๊ยทำร้ายนายอย่างนั้นเหรอใครจะกล้ามาทำร้ายนายน่ะแต่ว่านะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวฉันเนี่ยไปหยิบปืนมาให้แป๊บ
เออเด็กนี่เนี่ยมันหลอกง่ายชะมัดเลย
ลาลาลาไว้ดูเหมือนว่าห้องของฟอนแม่เนี่ยจะมีปืนนะวางแต่เมื่อไหร่นี่เอาไปดีกว่า
เออโอ้ยอึเสร็จแล้วเดี๋ยวมาล้างมือดีกว่านะเมื่อไหร่โกโกวาเนี่ยจะมาหาฉันสักทีนึงนะ
นี่ธานอสฉันมาแล้วฉันเนี่ยอุตส่าห์แอบผู้คุมมาเลยนะเนี่ยนี่นี่อ่ะเอาปืนไปเลย
อ๋อขอบใจมากนะโกโกวาเธอเนี่ยมันหลอกง่ายชะมัดเลยนี่พาฉันไปเอาเงินแล้วก็พาออกไปจากที่นี่หน่อยแด้
เฮ้ยอะไรเนี่ยจะเอาปืนมาจ่อฉันอย่างนั้นเหรอทำไมนายถึงทำแบบนี้อ่ะธานอส
นี่โกโกวาเธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันเนี่ยอยากเป็นแฟนกับเธอน่ะไม่มีวันซะหรอกนะแล้วพาฉันไปเอาเงินจากกระปุกหมูแล้วก็พาออกไปจากที่นี่ซะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยฉันโดนหลอกอย่างนั้นเหรอมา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 นี่ก็ได้นะตามฉันมานี่
เออเอออะไรของเธอเนี่ยฮะโกโกวาฉันบอกว่าให้พาไปเอากระปุกหมูไงแล้วพาฉันเนี่ยมาที่ห้องนอนของเธอทำไมเนี่ย
นี่ธานอสเดี๋ยวก่อนสิฉันจะไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะอย่าแอบมองล่ะ
เอ้ยอะไรของยายนี่กันนะ
ลาลาลามาเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่านะโกโกวาอุ๊ยชุดของฉันชุดนี้โอเคโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องเอาชุดไปคืนฟอนแมนด้วยเดี๋ยวโดนดุเอาโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาธานอสดีกว่า
เออนี่โกโกวาตกลงว่าเปลี่ยนชุดเสร็จหรือยังเนี่ยฉันรอนานแล้วนะ
เปลี่ยนเสร็จแล้วจ้ะ หันมามองฉันสิ
อ๋อหันมาแล้วแล้วไหนอะกระปุกหมูอะฮะฉันน่ะต้องการเงินเยอะๆเลยนะ
กระปุกหมูงั้นเหรอนี่ไงกระปุกออมสินหมูของฉันน่ะเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะฉันน่ะเอาให้เธอหมดเลยก็ได้เดี๋ยวขอแคะก่อนอุ้ยอุ้ยนี่จ้าฉันแคะกระปุกหมูได้แล้วออกมาหนึ่งบาทนะจ้า
เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ยฮะโกโกวาเธอมาเล่นตุกติกอะไรกันเนี่ยไม่ใช่กระปุกหมูแบบนี้เฟ้ยต้องเป็นกระปุกหมูใหญ่ๆที่มันมีเงินหลายล้านวอนนู่น
อุ๊ยอย่างนั้นเหรอแต่ช่วยไม่ได้อ่ะนะก็เธอเนี่ยบังอาจมาหักหลังฉันเองนี่นาก็ต้องเจอแบบนี้แหละ <laughs> ปล่อยควันได้จ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยควันจากไหนอีกแล้วอ่ะเฮ้ยควันแบบนี้เนี่ยจะทำให้ฉันสลบนี่หว่า
<laughs> ฉันอุตส่าห์ใจดีด้วยแล้วนะแต่ว่ามาหักหลังฉันแบบนี้เนี่ยก็จงกลับเข้าไปตุยในสควิดเกมซะ <laughs> เอาล่ะทุกคนฉันอยากจะบอกนะว่าถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะดูเหมือนโหดแต่ว่าฉันเนี่ยก็ยังโสดอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเลยใครรักฉันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดส่งอีโมจิหัวใจให้ฉันหน่อยนะฉันจะได้รู้ว่าพวกเธอเนี่ยรักฉันนะแล้วก็นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเป็นแฟนฉันในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวฉันจะยกกระปุกออมสินหมูอันนี้ให้กับเธอแล้วกันนะมวฟมวฟ